เพียกหนูเพียก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา อีสานบ้านเฮาคือเก่าคือเดิมค่ะ วันนี้จะพามาดูควายนะคะ มื้อนี้สิพาเจ้าวันเกิดไปอาบน้ำค่ะ อาบน้ำแล้วแดดเที่ยงๆวันนี้ อัปเดตนะคะ เจ้าวันเกิดควายงามแบบบ้านๆค่ะ นี่คือเจ้าวันเกิดนะคะ เจ้าวันเกิดอยากอาบน้ำแล้วจ้า พาไปอาบน้ำนะลูก อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าค่ะ โรคโควิดระบาดได้บ่ได้ไปทางใดล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาเหมือนเดิมจ้า อยู่กับเจ้าวันเกิดนะคะ อยู่กับช่องโบแฟมิลี่ค่ะ ค่ะพี่น้องมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโบแฟมิลี่นะเด้อค่ะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณล่วงหน้าเด้อค่ะ ไปอาบน้ำน้องวันเกิด นี่ลูก เหือง จังได้อาบบ่ค่อยได้ลงอาบส่วนมากที่จะอาบของสายยาง นี่ก็คุณสิยานบ่ เออ คอยได้ระวังเล็กตะปูเด้อมันมีใหม่ ไออาบระวังขั้วเหยียบตีนเด้ น้องพลอยชมพูแม่ดึงไว้อยู่ ยับไปทางผุนตีล่ะ
โอ้ยจมจม
มาชมบรรยากาศค่ะพี่น้อง เย็นดีเทเด เย็นดีเทเดเห็นว่า <laughs> เจ้าวันเกิด คือไม่เย็นแถ่เย็นแถ่เย็นแถ่เห็นว่า มีแห้งมีแห้งมีแห้ง โอ้ยมีแห้งเย็นดีแท้เด
แต่จะตาย
ขี้เวิ้งเหรอหนู
ที่จังเลย
<laughs> นี่แหละค่ะเจ้าวันเกิดของโบแฟมิลี่ค่ะพี่น้อง ฝากไว้ในอ้อมเอิกอ้อมใจอีกน้ำหมูเนี่ยเด้อตัวหนึ่งเด้อ ควายงามแบบบ้านๆดอกค่ะ ควายงามแบบบ้านๆนะคะแต่ไม่ธรรมดา เปิดราคาไว้สี่หมื่นยังบ่ทันมีผู้มาซื้ออยู่พี่น้องเลย เปิดราคาไว้สี่หมื่นนะจ๊ะสนใจติดต่อโบแฟมิลี่ศูนย์แปดสามสี่สามเก้าเจ็ดห้าเก้าแปด ศูนย์แปดสามสี่สามเก้าเจ็ดห้าเก้าแปดเด้อค่ะ ควายบ้านๆก็ซื้อไปไว้เบิ่งในเด้อค่ะเด้อ เป็นควายเถอะค่ะ หาผู้ใหญ่ใจดีไปอุปถัมภ์ต่อเลยค่ะ ควายเตือนควายเตือน <laughs> ควายเตือน ยับลงไปเลิกๆนี่ที่ลูกเกิด ยับลงไปเลิกๆ นี่ สระน้ำค่ะ อนาคตมีเงินกับสิบุกเบิกค่ะพี่น้อง นี่ละ บุกเบิกเป็นแป้นปลูกหญ้าเห็ดขอกควายอยู่หิมสระค่ะพี่น้องนี่ นี่ เห็ดขอกควายไว้หิมสระ ปลาก็มีพอได้กินอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้บ่ต้องให้พ่อใหญ่อบตมาหว่านมื้อใดหว่านจังสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อ อยู่ในสานี่ก็จะมีปลาค่ะปลาปากปลาเนียน ปลาดุกปลาคอปลานิลทองนะคะ เคยปล่อยไว้แล้วสองปีสามปีแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ปลาสวายแต่ว่าตอนนี้ก็สิบางไปละบ่ได้เอาลงปล่อยอีก เนี่ยตีน้ำตีข่วยตื่นลูก ย่างขึ้นไปทั้งฝุ่น มันสิขึ้นมาหาอย่าไปอยู่หม่องนี้ ตาแต้มแก้มจำแต่ได้พี่น้องเลย บ่มีไฟซื้อก็สิเลี้ยงไว้นี่แล้ว คันบ่ได้สี่หมื่นก็บ่ขายพี่น้องเอ้ย แต่ควายตัวละเป็นล้านก็ยังซื้ออยู่เนาะ นี่เพียงแค่ว่าควายบ่มีใบพี่น้องแต่ว่าหน้าตาใส่ได้เลยล่ะ บ่แพ้ควายตัวละล้าน <laughs> ก็คนละเกียรติของเพิ่นอยู่หั่นล่ะแต่ว่า อัตลักษณ์ได้ค่ะพี่น้องงามอยู่ ความสูงนี่บ่ได้ปานใดแล้วเนาะบ่แม่นควายคันสูงคือสิได้เนาะราคาสี่หมื่นเนาะ แต่ว่าอายุก็ยังน้อยอยู่ค่ะปีสามเดือน
อุ้ยปลาปลา
ทักขาบ่เดินนี่เสือกนั่น เพียกเนาะเพียก
แม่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 
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ค่ะเจ้าวันเกิดจะขึ้นแล้ว ขึ้นไปกินยาต่อแล้วค่ะพี่น้อง สำบายดีสวัสดีค่ะ